เอาผู้หญิงนะแม่ชื่อจริง
ใช่เขาบอกว่าชื่อชื่อเขาขัดกับตัวเขามาก
ใช่ ออกบ้านทีเดียวตอนเย็นก็เลยรีบ
จิโก ชื่อน่ารักจังเลยลูก
ๆมาเร็ว
อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ฟ้าร้องค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง โอ้โห ลึกเลยอ่ะ
alert มากเลยอะ alert alert
เพิ่งได้ออกมา
เออ
พอดีวันนี้ผมงานเยอะแล้วไม่ได้เข้าไปหาเขาเลย
ไหนลูก โอ้ยฟัน ฟันเขายัง
นิดนึงค่ะ
อ
มดมดื
ม
มดมดมดตัวนี้ผมไม่กล้าปล่อยแบบไม่มีเชือก
น่ารักจังเลย สวัสดีครับ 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 น่ารักจังเลย
เกิดวันที่อะไรคะ
ฟ้า
เอ้ยจำวันเกิดไม่ได้พอดีเขาแบ่งมาครับใช่แต่เขาคนคนที่ให้มาเขาบอ
อ๋อ
เออดูเขาหยอกกันดู
กว่า สองเดือน
สองเดือน
เขาหยอก
เพิ่งหย่า
แล้ว
กัน
นมมา
อ๋อ
น้องหย่านมยังครับ
ยังค่ะยังชอบกินอยู่ก็เลยยังชอบวิ่ง
อืม
ร้องลูก
ชอบวิ่งชอบกระโดด
ที่บ้านนี่ชอบมากเลยเวลามีลูกบอลที่เป็นเสียงปิ๊บๆอะ
เอาฟ้าร้อง เอาฟ้าร้อง อันหนูเป็นผู้หญิงนะคะฟ้าร้องเป็นผู้หญิง
ชอบวิ่งไปฟัดลูกบอลแล้วก็ทำเสียงขู่
เจ๊โกผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
<laughs> อยากให้มันเท่ๆตอนตั้ง
เออ
หนูฟ้าฟ้าร้องไปไหนแล้วลูก
มานี่
น่ารักจังเลย สวัสดีครับ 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 น่ารักจังเลยละจิกเก๋อ
ชื่อไม่บ่งเพศเลยอ่ะ
จิกเก๋อ
ไม่เอาอยาก
จิกเก๋อขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อยครับ
ตื่นเต้น
น่ารักมาก ดูสิ ฟ้าร้องกับจิกโก อายุเท่ากัน โอ้ยน่ารักมาก เอ้ยน่ารักโอเคลูกฟ้า
ตัวนี้เดียว
ตัวนี้เดียว
ฟ้าร้อ
ไม่น่าเชื่อนะอายุ
ง
เออใช่ใช่ใช่
เท่ากัน น้องอยู่
โน่นเล่นกับน้องอยู่ ปล่อยน้องเลยลูกปล่อยน้องเลยน้องอิน
น่ารักมากเลย ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้จิโก้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
จิโก้
โอ้ เลยอ่ะ
alert มากเลยอะ alert alert
เพิ่งได้ออกมา
เออ
พอดีวันนี้ผมงานเยอะแล้วไม่ได้เข้าไปหาเขาเลยอยากให้มันเท่ๆตอนตั้ง
เออ
หนูฟ้าฟ้าร้องไปไหนแล้วลูก
มานี่
โอ้ยเขาหยอกกันเขาหยอกกันเขาหยอกกัน โอ้ยน่ารักมาก happy มากเลย
โอ้โห
ลูก
เดินตามใต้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 
เหลือนตามต้อยๆเลยเหรอลูก
พลังงานเขาเยอะมากเลยครับ
อู้
เกิดวันที่อะไรคะ
ฟัง
เอ้ยจำวันเกิดไม่ได้พอดีเขาแบ่งมาครับใช่แต่เขาคนคนที่ให้มาเขาบอ
อ๋อ
เออดูเขาหยอกกันดู
กว่า สองเดือน
สองเดือน
เขาหยอก
เพิ่งหย่า
แล้ว
กัน
นมมา
อ๋อ
น้องหย่านมยังครับ
ยังค่ะยังชอบกินอยู่ก็เลยยัง
อืมก็เลย
เออใช่
ไม่งั้นวิ่งหายเลย
จับไม่ทันแน่
เนาะเนาะไม่
เห็นไหมลูก ยังให้อยู่
เอ้
อ่า
ย
เริ่มหยอกกันแล้ว
เอ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย
เจ้านี่ชอบวิ่งครับ
พอแล้วข่าวดิ
ใช่ใช่
ฟ้าร้อง
อยากให้มันเท่ๆตอนตั้ง
เออ
หนูฟ้าฟ้าร้องไปไหนแล้วลูก
มานี่
ดูสิฟ้าร้องกับจิโก อายุเท่ากัน โอ้ยน่ารักมาก เอ้ยน่ารักโอเค
ผู้หญิง
เอาผู้หญิงนะแม่ชื่อจริง
ใช่เขาบอกว่าชื่อชื่อเขาขัดกับตัวเขามาก
อ๋อ เกิดวันที่สิบสองมกรา
อันนี้สิบสองมกราอันนี้น้อง
น้องอยู่
เล่นกับน้องอยู่ ปล่อยน้องเลยลูกปล่อยน้องเลยน้อง
น่ารักมากเลย ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้จิโก้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
จิโก้
โอ้ จิกเก๋อ
ชื่อไม่บ่งเพศเลยอ่ะ
จิกเก๋อ
ไม่เอาอยาก
จิกเก๋อขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยครับ
ตื่นเต้นอยู่เลย
น่ารักมาก
เออใช่
ไม่งั้นวิ่งหายเลย
จับไม่ทันแน่
เนาะเนาะไม่ ลูกเอ้ยน่ารักจังเลย
ขอมือได้นะครับ
คะ
ขอมือได้ครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ
ไหนขอมือหน่อยขอมือหน่อย
สนใจ
ยังยังให้อยู่
เอ้
อ่า
ย
เริ่มหยอกกันแล้ว
เอ้ยน่ารักมาก
เจ้านี่ชอบวิ่งครับ
พอแล้วข่าวดิ
ใช่ใช่
อะไรก็
ว่าทำไมถึงใส่
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปไหนแล้ว
ว่าทำไมถึงใส่
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปไหนแล้ว
ว่าทำไมถึงใส่
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปไหนแล้ว
ถ้าทับแบนนะ
จิโกมาหาฟ้าร้อง
ปลาร้อง
จิโก
ทับแบนนะลูกอย่าเอามานี่อ้าปากเอามานี่เลย
โอ้มีสร้อยมีสร้อยน่ารักด้วยจิโก
ไหนดูอ้าปากให้แม่ดู
ดูฟ้าร้อง
เกิดสิบสองมกราค่ะ
โอ้ยลูก ฟ้าร้องน่ารักมากเลย
จะ alert ไปไหนเนี่ย
โอ้โหมาก happy มากเลย ลูก
เดินตามใต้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 
เหลือนตามต้อยๆเลยเหรอลูก
พลังงานเขาเยอะมากเลยครับ
อู้ดูสิฟ้าร้องกับจิโก อายุเท่ากัน โอ้ยน่ารักมาก เอ้ยน่ารักโอเค อ๋อ เกิดวันที่สิบสองมกรา
อันนี้สิบสองมกราอันนี้น้อง
ลูกฟ้า
ตัวนี้เดี๋ยว
ฟ้าร้อ
ไม่น่าเชื่อนะอายุเท่ากัน
ง
ใช่ใช่ใช่
น้องอยู่
เล่นกับน้องอยู่ ปล่อยน้องเลยลูกปล่อยน้องเลยน้อง
น่ารักมากเลย ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้จิโก้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
จิโก้
ว่าทำไมถึงใส่
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปไหนแล้วดูฟ้าร้อง
เกิดสิบสองมกราค่ะ
อุ้ยลูก ฟ้าร้องน่ารักมากเลย
จะอะไรไปไหนเนี่ย
โอ้โหดูฟ้าร้อง
เกิดสิบสองมกราค่ะ
อุ้ยลูก ฟ้าร้องน่ารักมากเลย
จะอะไรไปไหนเนี่ย
โอ้โห
เออใช่
ไม่งั้นวิ่งหายเลย
จับไม่ทันแน่
เนาะไม่
เกิดวันที่ไหนคะ
ไอ้จำมันเกิดไม่ได้พอดีเขาแบ่งมาครับใช่แต่เขาคนคนที่ให้มาเขาบอ
อ๋อ
เออดูเขาหยอกกันดูเขาหยอกกัน
กว่า สองเดือนเพิ่งหย่านมมา
อ๋อ
น้องหย่านมยังครับ
ยังค่ะยังชอบกินอยู่ก็เลยยัง
อืม
ร้อ
ชอบให้เขาเลยชอบกระโดด
งลูก
ที่บ้านนี่ชอบมากเลยเวลามีลูกบอลที่เป็นเสียงปิ๊บๆนะ
เอาฟ้าร้อง เอาฟ้าร้อง อันหนูเป็นผู้หญิงนะคะฟ้าร้องเป็นผู้หญ
ชอบวิ่งไปฟัดลูกบอลแล้วก็ทำเสียงขู่
ิง เจ๊โกผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เออใช่
ไม่งั้นวิ่งหายเลย
จับไม่ทันแน่
เนาะไม่ เลยอ่ะ
alert มากเลยอะ alert alert
เพิ่งได้ออกมา
เออ
พอดีวันนี้ผมงานเยอะแล้วไม่ได้เข้าไปหาเขาเลย
เกิดวันที่ไหนคะ
ไอ้จำมันเกิดไม่ได้พอดีเขาแบ่งมาครับใช่แต่เขาคนคนที่ให้มาเขาบอ
อ๋อ
เออดูเขาหยอกกันดูเขาหยอกกัน
กว่า สองเดือนเพิ่งหย่านมมา
อ๋อ
น้องหย่านมยังครับ
ยังค่ะยังชอบกินอยู่ก็เลยยังยังให้อยู่
อืม
เอ้
อ่า
ย
เริ่มหยอกกันแล้ว
เอ้ยน่ารักมาก
เจ้านี่ชอบวิ่งครับ
พอแล้วลองข่าวดิ
ใช่ใช่
ไปลูก
อันนี้เขาลูกครึ่ง
เอาลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ปอมปอม
ฟ้าร้องจิกเก๋อ
ชื่อไม่บ่งเพศเลยอ่ะ
จิกเก๋อ
ไม่เอาอยาก
จิกเก๋อขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยครับ
ตื่นเต้นเลย
น่ารักมาก
เออใช่
ไม่งั้นวิ่งหายเลย
จับไม่ทันแน่
เนาะไม่ จิกเก๋อ
ชื่อไม่บ่งเพศเลยอ่ะ
จิกเก๋อ
ไม่เอาอยาก
จิกเก๋อขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยครับ
ตื่นเต้น
น่ารักมากมาก happy มากเลย ลูก
เดินตามใต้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 
เหลือนตามต้อยๆเลยเหรอลูก
พลังงานเขาเยอะมากเลยครับ
อู้ ไหนลูกโอ้ยฟันฟันเขายัง
นิดนึงค่ะ
อ
มดมดื
ม
มดมดมดตัวนี้ผมไม่กล้าปล่อยแบบไม่มีเชือก
ยังยังให้อยู่
เอ้
อ่า
ย
เริ่มหยอกกันแล้ว
เอ้ยน่ารักมาก
เจ้านี่ชอบวิ่งครับ
พอแล้วลองข่าวดิ
ใช่ใช่
ไปละ ไหนลูกโอ้ยฟันฟันเขายัง
นิดนึงค่ะ
อ
มดมดื
ม
มดมดมดตัวนี้ผมไม่กล้าปล่อยแบบไม่มีเชือก
อ๋อ เกิดวันที่สิบสองมกรา
อันนี้สิบสองมกราอันนี้น้อง
ดูฟ้าร้อง
เกิดสิบสองมกราค่ะ
อุ้ยลูก ฟ้าร้องน่ารักมากเลย
จะอะไรไปไหนเนี่ย
โอ้โห
อยากให้มันเท่ๆตอนตั้ง
เอ อ
หนูฟ้าฟ้าร้องไปไหนแล้วลูก
ไม่นี่ อะไรก็ฟ้าร้อน
ถึงว่าทำไมถึงใส่เชือกอ่ะ
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เขาแบบว่าเขาไม่อยู่เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกครึ่ง
ไปไหนแล้วลูกฟ้า
ตัวนี้เดี๋ยว
ตัวนี้เดียว
ฟ้าร้อ
ไม่น่าเชื่อนะอายุ
ง
เออใช่ใช่ใช่
เท่ากัน อยากให้มันเท่ๆตอนตั้ง
เออ
หนูฟ้าฟ้าร้องไปไหนแล้วลูก
นี่อะไรก็
ถึงว่าทำไมถึงใส่เชือกอ่ะ
เขาเขาเขาได้เขาได้เพื่อนใหม่เขาได้เพื่อนใหม่ไงเขาก็เลย alert
เขาแบบว่าเขาไม่อยู่เฉยเลยอ่ะ
เขาอายุเท่ากันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกครึ่ง
ไปไหนแล้วมาก happy มากเลย
โอ้โห
ลูก
เดินตามใต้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 
เหลือนตามต้อยๆเลยเหรอลูก
พลังงานเขาเยอะมากเลยครับ
อู้ร้องลูก
ชอบวิ่งชอบวิ่งชอบกระโดด
ที่บ้านนี่ชอบมากเลยเวลามีลูกบอลที่เป็นเสียงปิ๊บๆนะ
เอาฟ้าร้อง เอาฟ้าร้อง อันหนูเป็นผู้หญิงนะคะฟ้าร้องเป็นผู้หญ
ชอบวิ่งไปซัดลูกบอลแล้วก็ทำเสียงขู่
ิง จิโกผู้หญิงผู้ชายเนี่ยดูสิ
ใครด่ะ
ฟ้าร้องกับจิโก อายุเท่ากัน โอ้ยน่ารักมาก